คอลเลกชันล่าสุด
ครับซื้อที่นี่พี่ ซื้อที่นี่ครับซื้อที่นี่
<laughs> สวยมาก
Batcat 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 อ่ะเมียวสวัสดีครับวันนี้ช่องแมวซ่าพาซอกแซกนะครับมาเจอพี่ถังนะครับนี่เจ้าของอาณาจักร
อ๋อแมวซ่าพาซอกแซกใช่ครับ
Toy to Play
ครับวันนี้พบกันที่ทอยทูเพย์ศรีนครินทร์ครับ
โอ้โหเนี่ย
ก็ก็ยินดีมากๆเลยมาเจอเฮียเลยวันนี้
ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาล่วงหน้าเลยครับ
วันนี้มารับโจ๊กเกอร์นี่ตัวนี้เลยครับอื
<laughs> ตัวนี้ อ๋อโจ๊กเกอร์ฮีทเลเจอร์
อนี่ฮะเนี่ยมารับโจ๊กเกอร์ไปที่ Batcat Museum นะครับจริงๆนี่ถือเป็นแกลเลอรี่ได้เลยนะเพื่อนๆก็คือว่าถ้าเกิดแบบเรียกว่าอยากจะชมโมเดลอ่ะนะแบบอยากจะมาชมโมเดลที่แบบว่ามีความหลากหลายแล้วก็จำนวนแบบโอ้โหเยอะอ่ะคือมาที่ซีคอนศรีนครินทร์แล้วก็มาที่ Toy to Play ได้เลย
ใช่ครับชั้นสามซีคอนศรีนครินทร์ก็ผ่านช่วงโควิดไปเนี่ยเพิ่งจะกลับมาเปิดได้จริงๆก็เปิดกันมาปีนี้แล้วฮะสิบสอง
โอ้ ใช่ฮะ
สิบสองทับสิบสองของปลายปีที่แล้วผ่านโควิดไปปิดมั่งเปิดมั่งก็ช่วงนี้มาเปิดได้ก็ได้เฮียเนี่ยโอ้โหแวะมาเป็นคนแรกๆเลยครับวันนี้ยินดีมากๆเลยครับนี่โจ๊กเกอร์ฮีทเลเจอร์ของ
อืม ครับ ครับผม
Sideshow ตัวนี้
อืมสวยมากเลย
สวยมากครับมันมันมีกิมมิกนะตัวนี้คือสามารถเอาตารางไว้ด้านหน้าก็ได้หรือมองจากด้านหลังก็ได้
นี่ อืม อ๋อครับผมนี่นะครับ
อ่าตัวนี้สวยมากครับงานของไซโชว์ครับ อืม
ไปดูในร้านกันดีกว่านะครับว่านี่เหมือนกับ
ได้ครับ
toy gallery ของจริงเลยนะครับพี่
ได้ครับยินดีครับ
นี่มี toy design ด้วยนะโอ้โหเพียบเพียบ
อ่า เชิญเลยครับ
ป้องกันโควิดเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยอยู่อยู่อยู่ใกล้กันแล้วไม่ติด
อ่าตอนนี้ก็เข้าร่วมมาตรการป้องกันโควิดครับ
ครับผมนี่พวกนี้ก็เป็น
ครับ
Bearbrick นะครับ
Bearbrick นี้ก็ถือเป็น designer toy ครับตอนที่เอามาแรกๆก็จะแน่นๆเลยตอนนี้ก็มีลูกค้าแวะมามั่งพี่น้องแวะมาหน้ากากเสือสวยมากครับ
อืม เนี่ยตัวล่าสุด
คอลเลกชันล่าสุด
ครับซื้อที่นี่พี่ ซื้อที่นี่ครับซื้อที่นี่
<laughs> สวยมาก
เออ
ช่วงนี้นิยมมากนะตลาดแบบ worldwide มากๆเลย Bearbrick เนี่ย
อืม
กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มพวก art toy นะครับก็ประกอบไปด้วยพวกฟูพาราไดซ์หรืองาน blind box งานแบบจับฉลากอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะครับก็จะมีให้เลือกมากมายตั้งแต่ตัวเล็กถึงตัวใหญ่เลยนะครับ
พวก art toy นี้ limited edition หมดหรือเปล่า
Limited Edition ครับ
อ๋อส่วนใหญ่ศิลปินนี้เป็นคนไทยหรือต่างประเทศอะพี่
ก็มีทั้งไทยและเทศครับอ่า
โอ้มีตัวไหนที่เป็นฝีมือคนไทยบ้างตอนนี้ที่ตั้งอยู่เนี่ย
นี่ครับของอันนี้อันนี้ของอาจารย์วัด
นี่ โหนี่ไทยเหรอ
อาจารย์วัชระนะครับ
อ
ชื่อผลงานืก็ชื่อพักอ่า
ม อันนี้น่ารัก
อันนี้ก็ของอาจารย์วัชระเหมือนกันโจ๊กเกอร์
โอ้โหคนไทยก็ฝีมือนะฮะเนี่ย
ฝีมือดีอาจารย์วัดก็ระดับต้นๆของร้าน
ตอนงาน toy เขาทำตัวใหญ่ๆอ่ะ
เมื่อก่อนตอนจูเพก็ทำ designer toy ทำตัวใหญ่ๆครับไปออกแบงคอกมาแบงคอกมาเก็บใช่ครับจะมีสเกลหนึ่งหนึ่งด้วย
เอาอันนี้ของร้านเหรอ ใช่ใช่เคยเห็นในงาน
มีทำหนึ่งหนึ่งด้วย
toy
ใช่ใช่
นะครับ
ก็คุณอนุชาครับ
สุดๆโอ้ร้านพี่นี่มีทุกอย่างเลยนะครับ เป็นงานทั้ง
ใช่ครับ
Bearbrick ทั้งงาน art toy แล้วก็
ก็
เนี่ยโมเดลอ่ะ ตอนนี้เป็นยังไงพี่ความนิยมโมเดล
ก็ยังอยู่ในของเราเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องเอ่อ one six scale หรือหนึ่งต่อหก
ครับ
ช่วงหลังๆมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการเก็บมากขึ้นเนี่ยเขาจะขยับเป็นหนึ่งต่อเก้า หนึ่งต่อสิบสองซึ่งก็มีการพัฒนาให้มันมีความสมจริงมากขึ้นด้วยนะเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าหนึ่งต่อสี่เนี่ยจะทำจาก
ครับ อืม
statue ก็คือวัสดุเป็นเรซินแต่ปัจจุบันนี้
ใช่
พี วี ซี เนี่ยหนึ่งต่อเจ็ด หนึ่งต่อเก้าหรือว่าหนึ่งต่อหกเนี่ยทำได้แบบสวยมากเลยนะ
เป็นซิลิโคนเนี่ยผมเห็น บางทีจิ้มจิ้มเนี่ยเป็นซิลิโคนเนี่ยมัน
ซิลิ อาซิลิโคนก็ก็เขาเรียกว่างานนวัตกรรมไอ้พวกนี้จะทำเป็นหนึ่งต่อสามงานเกาหลี
อ๋อ ครับ ครับ
เราต้องเล่าก่อนว่าอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยงานของเกาหลีเนี่ยเขาจะทำพวก doll figure มาเป็นสิบปีนะ
ครับ
ปัจจุบันนี้เขาทำเอามาทำเป็น statue ซึ่งเหมือนกับใช้พื้นผิวที่เป็นซิลิโคนจริงๆมามา
อืม
adapt ทำงานเหมือนจิ้มลงไปเป็นหน้าคนเอ้ยหน้าคนนี่เป็นผิวเนื้อเลย
ครับ
หรือว่าซูมเข้าไปนี่ใช่เลยเดี๋ยวผมพาไปดู
ได้ได้
ผมพาไปดู
พี่แล้วพวกนี้มันจะอยู่นานไหมอ่ะ
อยู่นานครับอยู่นานอายุอายุอยู่นานเลยครับ
อืม
เพราะทางค่ายบอกเองสิบถึงยี่สิบปีอ่ะเขากลัวเราจะเบื่อก่อนนะครับวัสดุนะไม่ได้มีปัญหา
โอ้ เนี่ย
ทีนี้ครับ
อันนี้เป็นซิลิโคนนะเนี่ย อืม นี่หน้าเป็นซิลิโคนนะครับ โอ้หน้าเป็นซิลิโคน
อืมผมจริง
ตัวนี้ก็โดนมากเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ
แมนดาโลเรียนดูสีนะครับเงามากๆเลยตัวนี้ผมประทับใจเรื่องสีมากเลยนะ
เออ
งานน้องใหม่อย่าง Iron Studio ครับ
ครับ อืม
อ่า วัสดุก็ polystone แล้วก็สีนี่เงาเลย
สวยมากเลย
สวยๆครับโพสก็สวย
อืม นี่พวกนี้อะฮะมาเรามาในส่วนของงานปั้นในงาน
นี่ไง
art toy
งานปั้นชิ้นเล็กๆก็เหมาะกับคนที่เรียกว่านักสะสมที่มีพื้นที่ที่จำกัด อันนี้ก็คือในสเกลหนึ่งต่อสิบครับ ของ Iron Studio เหมือนกันนะ
สวยเนาะหนึ่งต่อสิบนะเนี่ย
อ่าหนึ่งต่อสิบครับ
หนึ่งต่อสิบนี้คือขยายขึ้นสิบเท่าเท่าไซส์จริงนะ
ครับ
คำว่าหนึ่งต่อสิบหนึ่งต่อหกหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อสี่อะไรอย่างเงี้ยมันย่อลง
ย่อลงย่อลง อ่าย่อลง
แต่ถ้าขยายขึ้นก็คือเท่าไซส์คนจริง
อ่าครับพวกนี้ก็เรียก
ฮะหนึ่ง
life size ก็พวกหนึ่งต่อหนึ่งอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ ใช่ครับ นี่ถูกใจอันนี้ก็เป็น art toy
อ่าอันนี้งานของโซฟสตูดิโอก็
นี่สวยมากเลยอ่ะเป็นชุดแบบนี่ฮะเป็นขนเนี่ย
ใช่ครับมันก็จะ colorful
คิดดูดิ ทอมใส่ชุดหมีมีหัวหมีด้วย
ใช่
นี่นี่ก็สวยนะครับ พวกนี้อ่ะ limited มากๆเลยเนี่ย
ครับ
ไหนตัวนี้เท่าไหร่
สามพันกว่าบาทจริงๆครับ
สามพันกว่าบาทหมายถึงว่า
ตัวแต่ถ้าเป็นตัวโค้กเนี่ยคือตัวจับฉลากถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือไป collab ร่วมกับโค้กโคคาโคล่าช็อปโคคาโคล่าในฮ่องกงตัวนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นหน่อย
อ๋อ ครับ
นะครับ
ไม่ตัวนี้สามพันกว่าบาทนี่คือชุดนี้เหรอ
ชุดนี้ครับสี่สามพันเก้าก็มูลค่าประมาณสามพันเก้าถึงสี่พันห้าครับ
จัดเลย
อ่า
ก็ชอบชอบน่าจัดเลยเนาะ
น่ารักครับ น่ารักครับน่ารักน่ารัก
ใส่ตู้ไว้ โอ้ยงานจะเข้าอีกแล้วเนี่ยครับนี่ก็คืออันนี้ก็เป็นนี่แหละ
เออ
<laughs> ไม่ต้องพูดถึงงาน
ใช่ครับ
ฮอตทอยของเรานี่เอง
งานพรีเมียมอย่าง Hot Toys ครับอ่า
เออฮะ โอ้มีหมดเลยนะฮะมีทั้งงาน art toy Bearbrick งาน นะครับงานปั้นงานโมเดลแล้วก็งานเนี่ยฮอตทอยมีครบหมดจริงๆนะครับ
อ่า ครับ เราก็เลือกอะไรที่เป็นพรีเมียมเข้าครับอ่า
อื มครับผม สวยงามมากนี่งานปั้นพวกนี้
ครับ
มาแล้ว นี่ฮะ
ก็ด้านหลัง
โอ้ย
สวยงามมากหลังๆช่วงหลังๆเนี่ยงานปั้นจะดูหวือหวามากถ้าเกิดมันมีไดโอรามาเข้ามาช่วย
นี่ฮะ ครับ
คือสอง pose ที่รู้จักกันในบ้านเรานี่คือประกอบไปด้วยหนึ่งเลยเป็นไดโอรามาคือแฟนซีสุดๆเลยก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
ถ้าอย่างอย่างแบ็คอย่างอย่างอย่างของของเฮียที่ชอบนี่ดูเหมือนจะเป็นทรงแบบ museum pose คือยืนตรงๆสวยๆอ่าดูสง่า
ใช่ครับใช่ใช่ ดูฐานนะฮะซับซ้อนมาก
ใช่ครับ
แค่ฐานอย่างเดียวก็ปั้นไม่รู้จะปั้นแบบโอ้โหมันเหมือนงานปั้นซ้อนงานปั้นเยอะแยะไปหมดเลยไงเนี่ยมีตัวเล็กตัวน้อยอะไรปนกันไปหมดอะพี่
ใช่ครับคือ หลาย layer ต้องบอกว่ามันหลาย layer มากๆครับ
อืม นี่ตัวนี้แต่ว่าซื้อตัวนี้ก็เหมือนได้ตัวใหญ่ปั้นแล้วก็มีตัวเล็กเนี่ยปั้นปั้นแล้วก็รอบนี้ก็คือเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อ่า ใช่แล้ววางด้วย prop ที่เป็นแบบ
โอ้มันโคตรคุ้มเลยอันเนี้ย
สวยงาม
ครับนี่ก็เหมือนกัน
ไคโด
อันนี้เหมือนซื้อซื้อตัวเดียวได้หนึ่งสองสามสี่ได้สี่ตัว
เออเป็น story เป็น
ห้าตัวน่ะ
story เลยครับ
ครับพวกนี้ราคาแพงไหมครับพี่
ก็ไม่ได้ไม่ได้สูงมากครับสองหมื่นกว่าบาทจนถึงสามหมื่นครับอ่า
อืมรู้สึกจะงานเข้าอีกแล้ววะเนี่ย
เออ
อันนี้ก็ชอบ ชอบชอบ เอเลี่ยนครับ
ด็อกเอเลียนจากพรามวันครับ
จริงๆไอ้พวกงานโมเดลงานปั้นนี่ก็คือหลักๆก็จะมีเจ้าพามวัน เอ็กซ์ เอ็ม
ใช่ครับที่รู้จักในบ้านเรา
ครับแล้วมีอะไรอีกฮะ
เอ็กซ์ เอ็ม พรามวันจีเมยจีเมยนี่ก็จะออกไปเป็นพวกแนวแนวการ์ตูนอะไรพวกนี้ถ้าเป็นเรียวเรียวก็เป็นอย่างนี้
อ๋อ
ไซส์โชว์
เออไซส์เออ
หนึ่งต่อ
เออไซส์เออตัวไซส์โชว์
หนึ่งต่อสี่หนึ่งต่อสามแต่ว่าเล่นเป็นสเกลถ้าหนึ่งสามบ้านเราจะรู้จักก็คือพรามวันจะเยอะหน่อยถ้าไซส์โชว์ก็มาโดดเด่นในในส่วนของหนึ่งต่อสี่
ครับ
Blitzway เจ เอ็น ดี อะไรพวกนี้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆนวัตกรรมมันไม่ได้หยุดนิ่งเลยครับเพียงแต่ว่าร้านจะนำเสนอในรูปแบบแบบไหนแค่นั้นมากกว่า
ครับ อืมแล้วที่ที่ที่ผมได้จากพี่ไปแบทแมนตัวใหญ่ๆอะไอเบนเอฟเฟกอะฮะของคิงอะไรนะ
ครับจะเป็นแบบนั้น
ไอตัวนั้นนะฮะ
อ๋อไอ้นั่นอันนั้นของ Queen Queen Studio กับ Infinity
อ่า Queen Studio ใช่ Infinity Studio
พวกนั้นทำจะทำเป็นค่ายน้องใหม่เกิดประมาณปี สองพัน ถ้าไม่ผิดปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ครับ เป็นเป็นค่ายน้องใหม่แล้วทำขึ้นมาคือทำให้แตกต่างคือถ้าเรามองเห็นว่าเป็นบัสอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
บัสนั่นก็คือ Queen
Evacuate the city. Engage all defenses. And get this man a shield.
Studio คือหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ
จะทำ Infinity เนี่ยจะเป็นที่รู้จักเพราะว่าเขาทำบัสสวย
ครับ
Queen Studio เขาทำบัสสวยนี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ คือแต่ละค่ายโดดเด่นไม่เหมือนกันเวลาเราจะเลือกใช้เลือกเล่นเลือกสะสมเราก็ต้องดูค่ายเพราะว่าค่ายยิ่งทำนานเท่าไหร่วัสดุที่เขาใช้หรือว่าความคงทนก็จะอยู่ไปด้วยครับ
อืม โอ้นี่สวยงามมากเลยครับ
ครับ
วันนี้ก็มาเยี่ยมชมสตูดิโอของนี้นะฮะ Toy to Play นะ แล้วก็พี่ถังก็ให้ความรู้นะเป็นเกร็ดความรู้นะครับ เพื่อนๆอยากจะมาชม อยากจะมาดูนะครับ ของเล่นมาดูโมเดลเนี่ยมาที่ซีคอนศรีนครินทร์นะนะครับแล้วก็ที่นี่จำหน่ายทุกตัวนะครับ
ใช่ครับ
ที่จัดโชว์อยู่นี่ขายหมด หรือเปล่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับอ่าบางตัวผมชอบเองไงบางตัวก็มีเจ้าของชอบเองเอาไว้โชว์ให้ลูกค้าดูเพราะบางตัวมันมีมูลค่าแล้วก็
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขาย อ๋อ ครับ
มีมูลค่ามีคุณค่าในการสะสมบางทีเราก็อยากจะเก็บไว้ให้ลูกค้าแบบได้ดูอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อืม เขาเรียกว่าโชว์เก็บแบบโชว์เอ
อ่าเก็บในเชิงโชว์ไว้ด้วยครับ
อครับผม วันนี้นะครับ Batcat Museum ก็ต้องขอบคุณนะครับ
ครับ
ทางพี่ถังเลยนะครับที่มาให้เก็บความรู้แล้วก็วันนี้ก็จะมาสอยพี่โจ๊กเกอร์นี่แหละ
ขอบคุณมากเลยครับ
แล้วก็มีอีกหลายตัวเลยนะ
<laughs>
โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวแมวซ่าพาซอกแซกนะครับ จะไปซอกแซกร้านไหนนะครับ แบบที่เป็นแบบร้านแบบพรีเมียมระดับนี้นะฮะ ก็คือเราเลือกแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามที่แมวซ่าพาซอกแซกได้นะครับ ใน Batcat Toy Channel นะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับไปแล้วครับเมียว
ขอบคุณครับ
Black Cat Black Cat Black Cat.